ถ้าส่งประกันสังคมมาตรา39แล้วนะครับสามารถกลับมาส่งมาตรา33ได้ไหมนะครับได้หรือเปล่านะคำถามถ้าส่งม39แล้วกลับมาส่งมาตรา33ได้ไหมครับนะครับตอบได้เลยว่ากลับมาส่งได้ครับมาตรา39เนี่ยเป็นผู้ประกันตนนะครับส่งสมัครใจส่งด้วยตัวเองนะครับซึ่งจะได้มาตรา39ต้องเคยอยู่ในส่วนของมาตรา33นะครับลาออกจากมาตรา33หรือลาออกจากงานนะครับก็จะลาออกจากมาตรา33อัตโนมัตินะครับภายใน6เดือนนะครับก่อนสิทธิประโยชน์มาตรา33จะหมดลงนะครับก็ให้สมัครเข้ามาตรา39นะถ้าเลยจากนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาตรา39ได้อีกเลยเมื่อเข้ามาตรา39แล้วถ้าเรากลับไปทำงานในภาคเอกชนอีกครั้งนะครับอีกครั้งก็สามารถที่จะเข้ามาตรา33อัตโนมัติเลยเพราะมาตรา33ไม่สามารถส่งได้ด้วยตัวเองได้นะครับมาตรา33นายจ้างจะต้องเป็นผู้ส่งให้เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในภาคเอกชนนะครับที่ คือต้องกลับเข้าทำงานนั่นแหละนะครับถึงจะส่งมาตรา33ได้เราไม่สามารถที่จะสมัครใจหรือไม่สมัครใจส่งนะครับไม่ได้เพราะกฎหมายถูกระบุไว้ว่า นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คนขึ้นไปต้องส่งประกันสังคมมาตรา33นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปทำงานในภาคเอกชนนะครับทำงานในสถานกิจการต่างๆก็ต้องส่งมาตรา33อยู่แล้วใครไม่ได้ถูกส่งแสดงว่านายจ้างนะครับผิดกฎหมายนะก็สามารถที่จะร้องเรียนได้นะใครไม่มีมาตรา33นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลและเมื่อกลับเข้าไปมาตรา33สิทธิประโยชน์นะครับต่างๆก็จะเริ่มต้นขึ้นโดยเฉพาะสิทธิประโยชน์ในการส่งเงินสมทบกรณีชราภาพก็จะสะสมนะครับไม่หายไปไหนนะของเดิมก็ยังคงสะสมอยู่ของใหม่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเราออกจากมาตรา33แล้ว มันจะเป็นโมฆะนะครับหรือเราออกจากมาตรา39แล้ว มันจะเป็นโมฆะไอสิ่งที่ส่งมาไม่มีผลไม่ต้องกลัวนะครับมันถูกเก็บสะสมใน เงินกรณีชราภาพและคุณก็ไปรับได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบำนาญบำเหน็จนะครับในตอนอายุ55ปีและสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็สามารถที่จะรับสิทธิประโยชน์เหล่านี้ได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ1หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ2ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่น ซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับพวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วนคู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1213นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ